ครับสวัสดีเพื่อนๆนะวันนี้อยู่กับ FORD Thailand Racing Team นะครับ Thailand Super Series สองพันยี่สิบ สนามนี้เป็นสนามสุดท้ายของปี Ford ลงสนามนี้เพื่อ เพื่อที่จะชิมลางก่อนและในปีหน้าเนี่ยจะลงทั้ง ที เอส เอส และ Super Turbo นะครับใครที่เป็นแฟน Ford รวมถึงอยากรู้ว่า Ford นั้นมี performance ขนาดไหนนะฮะวันนี้เดี๋ยวพาดูกัน
ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอดูใน race ช่วงบ่ายวันนี้ครับ ผมชอบ look ของมันนะครับ ผมเชื่อว่ารถของเราเป็นรถที่สวยที่สุดนะครับ และมั่นใจในเครื่องนะครับ มั่นใจในช่วงล่าง เอ่อ ก็ชอบทุกอย่างเลยนะครับ Ford ก็ เป็น Ford Built Tough นะครับ มันก็ ดูดีขับดี แล้วก็ อืม ชอบ <laughs> ชอบครับ ช่วงล่างของเราดีมากเลยนะครับ ซึ่งเรามีการช่วยจาก Öhlins ด้วยครับ เอ่อ และก็เชื่อว่าชาซีของ Ford ดีมากเอ่อผมก็ ขอให้ฝนตก เพราะว่าผมก็ชอบแข่งใน ฝนด้วยนะครับ สนามเปียกผมจะชอบ และจะเห็นจุดเด่นของ Ford นะครับ ที่เป็นชาซีแล้วก็โครงสร้างของของรถครับ พีระเป็นก็เป็นสนามที่เล็กกว่านะครับ มีโค้งแคบกว่าสนามนี้ เอ่อซึ่งบุรีรัมย์ก็จะเป็นสนามยาวๆ ทางตรงเยอะ เอ่อก็ต้อง ก็จะอยู่ที่เครื่องมากกว่านะครับ ก็ กำลังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็เรียนรู้ ทุกครั้งเลยครับ
สำหรับรถแข่งคันนี้นะครับของเหลวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์รวมไปถึง coolant นั้นเขาใช้ของ Ford ล้วนๆเลยนะครับครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ FORD Thailand Racing นะครับวันนี้การแข่งขันจบลง แบบสวยงามมากๆนะครับขับดีมากๆรถนี่ boost แค่ เทอร์โบเนี่ยเปิดไว้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่ายังมีอีกมากนะครับสำหรับก๊อกสอง แล้วก็ในสนามต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับครับและทั้งหมดก็คือความมันและก็ความสนุกสนานของทีม Ford ในวันนี้นะครับส่วนโพเดียมนั้นน่ะ พรุ่งนี้ไปดูกันใน race ต่อไปนะครับวันนี้ถือว่าสุดยอดและก็สนุกมากๆสู้ได้แน่นอนนะครับรับรองว่า Ford นั้นแรงแน่นอนสู้ได้เอาเป็นว่าใครที่ใช้ Ford อยู่ส่งแรงใจแรงเชียร์มาวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ